ห้า วิธีป้องกันตัวเองจากริดสีดวงทวาร ข้อ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีกากใย เช่น ผักผลไม้ เพื่อไม่ให้เกิดอาการท้องผูก ข้อ สอง ควรดื่มน้ำวันละ แปดถึงสิบ แก้ว เพื่อให้อุจจาระอ่อนตัวลงและขับถ่ายง่าย เราไม่ควรเบ่งอุจจาระแรงเกินไปนะคะ ข้อ สาม รักษาสุขอนามัยโดยการล้างก้นให้สะอาด ไม่ควรใช้กระดาษชำระที่แข็งจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้รูทวารของเราเกิดบาดแผลได้ค่ะ หากพบว่ามีเลือดออกมาก ควรพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะ ใช้ตัวช่วยจะเป็นยาหรืออาหารเสริมก็ได้ค่ะ แต่คนที่มีโรคประจำตัวมากๆ เกณฑ์แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานอาหารเสริมทุกครั้งนะคะ เกณฑ์แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมริจิ
ลิ้นจี่ช่วยลดการบวมของริดสีดวง ทำให้ริดสีดวงยุบลง ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น ยับยั้งกระบวนการอักเสบ ช่วยให้ขับถ่ายง่ายขึ้น อุจจาระนิ่มลง ลดการเบ่ง และลดแรงดันของหลอดเลือด เพราะมีส่วนผสมของกรดขี้แมวที่จะช่วยปรับสมดุล กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด กระตุ้นการขับถ่าย กรดพุงปลา ต้านการอักเสบของโรคริดสีดวงทวาร โกฐเชียง บรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลม โกฐเขม่าแห้ง กระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้เล็ก ลดการตกค้างของอาหารในกระเพาะอาหาร สารสกัดขมิ้นชัน ต้านการอักเสบ แก้ท้องอืด จุดเสียด ขับลม หัวบุก ที่จะช่วยเพิ่มกากใยในอาหาร ทำให้ขับถ่ายได้ง่ายมากขึ้น